โอเคมาแล้ววิ่งเลยจับครั้งที่12มาแล้วกับแอปเปิลทองคำเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ไหนอะตอนไหนอะ
แล้วก็มีแคนแจมมา2-3แคน
โอเคมีแคนแตก 2-3 แคนคนเยอะครับคนเยอะครับ แล้วคนไม่น่าหลุดง่ายๆหรอกหรือเปล่าวะ
บ้องหลามสัตว์เจอบ้องหลาม
เหี้ย
โอ้โห
ได้เรือด้วยว่ะ
ด่านเรือด้วยค่ะด่านเรือด้วยค่ะ
ฮีโร่อยากรอ
เรือคันไทยคอลเลกชันปะ
ตำรวจแม่งโคตรกากเลยเฮีย
อันนี้ของเซียนบักอะไอ้
เฮ้ย
ไททานิก
เปล่าไม่คันไตคอลเลกชันเว้ยคองโกอ่ะรู้จักป่ะคองโกชิมากาเสะหรือเปล่ารู้จักป่ะ
โอ้ย
ฮีโร่ตามมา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 
ตำรวจกากที่หายเลยแม่งว่ายน้ำไม่เป็นไอ้สัส ไอ้เฮียวิ่งไปหาเมโกส้นตีนนะ
เฮ้ยใครตกอ่ะ
มึงมาอยู่เฮียตรงนี้วะ อ้าวเอือ
ตำรวจแม่งควายว่ายน้ำไม่เป็นไอ้สัส แม่งแตะน้ำหน่อยแม่งช็อกตายเฮีย โคตรกากเลยไอ้สัส
แต่มึงไม่ว่ายน้ำโชว์
มึง
เดี๋ยวรอกูเหลือคนสุดท้ายเดี๋ยวโชว์ว่ายน้ำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพื้นสมุทรเดี๋ยวกูบอกอะไรไปก่อนนะพื้นสมุทรพื้นมหาสมุทรมันลึก 3-4 กิโลมึงจะให้ว่ายเหรอไอ้สัตว์
ไปว่ายน้ำให้ดูหน่อยเร็ว
พื้นมันลึก 3-4 กิโล และข้างล่างนั่นแม่งก็มืดมองไม่เห็นที่อะไรเลยมึงจะให้ว่ายเหรอ
มึงจะก้มอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์ มึงจะก้มอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ย
จะว่ายเหรอวะใต้นั้นแรงดันน้ำโคตรเยอะเลยเฮีย
ยังไงเฟิร์สลงท่อเหรอกูขายทุกวิธีก้าว
ไอ้เฮียกูตายแล้ว
เล่นดี
ไอ้เหี้ยก้มมาแล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้ดูใครเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก้มก็ตายสัตว์ก้มก็ตาย
ว่าหาใครไม่เจอเลยด่านนี้
ฆ่าได้แล้วใช่ไหมฆ่าได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยคือด่านนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะถ้าหากันอะ
ฆ่าได้เลย
กูหนีเนี่ยเสียยากอ้าวไฟโตโดดมึงยังพูดอีก
เอื้อ
กระชากข้างหลังเลยสัตว์ฟืบ
เหลือ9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 เอาไงครับ
โดดน้ำโดดน้ำ
เอาไงดีเอาไงดีเอานี่
เปิดมาเลยที่โดดน้ำโดด
สองคนเลยสองคนเลย
มึงทำไมอ้าว
เฮ้ยเอางี้เอา2-2 2-2สู้ได้2-2สู้ได้ โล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 2-2สู้ได้
ใช่แล้ว
โอเค 2-2 สู้ได้
โอ้โหมึงตีกันคามุมเลยเหรอวะ ง่ายไปไหมตีกันคามุม
โอ้ตาย
โอ้โรเบิร์ตรับผมมันหนึ่งตัว
คือเอางี้
ขอโทษพี่วิ่งเร็ว
2-2 สู้ได้เพราะว่าฝ่ายคนที่ดูคนที่ถูกไล่เท่ากับคนที่ไล่ ถึง
พี่เบิร์ดนี่ดูสเต็ปผมพี่เบิร์ดแม่มาดิกูจะโชว์โดดน้ำ
จะได้
ฮีโร่มาหาผมดิใครอยากแอบมาหาผม
ให้มึงดู
สเต็ปเขาเทพฮะปล่อยเขา
ไอเชี่ยชิบหายแล้วกูวิ่งไปหาไอ้โรเบิร์ตไอ้สัสชิบหายแล้ว
เฮ้ ย
อะไร
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วค่ะ
เอาแล้วจ้าเนี่ยนะ
เบิร์ดเดี๋ยวใจเย็น
เอาตายเป็นศพเลย
แม่งเมย์เนี่ย ช่วยกูกัน
นายขอดูคนที่ชื่อว่าเบิร์ดหน่อยดิ เขาจะทำอะไรต่อไป
เบิร์ดอย่าเพิ่งทิ้งกู
ถ้ามาแบบว่าพี่เบิร์ตต้องกระโดดลงน้ำแล้วแบบนี้
ไอ้เหี้ยใจเย็นกูขอเป็นทหารเรือ
โอ้โห
ไม่เห็น
เต็มตา
ไม่เห็นใช่ว่าไม่เห็นแม่งมาสองตัว
โอ้ยเหี้ยดูคู่ในเลยเหรอวะมีดคู่ธรรมดากูว่าหนักแล้วได้เสีย
กูเรียกวะ
เออคุณไทยมาเลย
ฟันไม่ยั้งเลยไอ้เหี้ย
ดี
แม่ง
ของคุใด
เขาไม่เขาบ้านรวยไง
รอกวดเถอะผู้ในมึงหมดเดี๋ยว30 วันกูเปิดแน่เบิร์ดมึงไม่ต้องถามเลย รอก่อนนี้อีก10 วันนิดแม่
เงินเดือนออกเหรอ
เฮ้ยไม่
ไม่อะมัน
บ้าหรือเปล่า
เขาตรงกล่องไอ้นี่งานเป็นกิจกรรม
โอ้โหเหี้ยม.2มึงให้กูไปทำงานเลยเหรอขายทางแป๊บเลย
สุ่มได้
<laughs>
จะเอาไซโตะเว้ยกูจะเอาไซโตะ
ไอ้เหี้ยควายที่ผายมันเดินผ่านมาได้ไง มึงตายยังหนุ่มเลย
โอ้โหไอใส่ตกโดนไปแล้ว
เออฟัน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 
สเต็ปมีดต้องดีเหี้ยได้สเต็ปรถ
ตาย
ลอยตะแอนละ
ตาย
เฮ้ยอยู่ไหน
ให้มันเที่ยงเลย
เฮ้ยฟังเบสฟังเบสมึงสู้ได้มึงสู้
อยู่ไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
ดี
โหดีคุณไหน
ปาขนาดนี้
เออนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ FC เรานี่เอง
สวยเห็นไหมวะ
FC เราต้องเก่งต้องเก่ง
โอ้ ดูมันก้มมันก้มซะทีมกูควายเลยสัส แม่งโง่เลยสัสไม่โดน
<laughs> โอ้โห
ควายกัดข้างนะ
โอ้โหเบิร์ดเดี๋ยวเที่ยงนี้
ก็แบบว่าเลย
เปิด เปิดทั้งเที่ยง
ไอ้สัส เที่ยงเอาแน่นอนนี้
นะ
ครูในแม่งเขียน
โดนสอง อยู่ด้วย
ไม่ออก
ใครอ่านออกบ้างเมื่อกี้
ไม่ออก
คุณไหนห้ามปลาดิ
ผู้ในแม่งเกลียด
คุณไหนห้ามปลา คุณไหนห้ามปลา
ไม่เปลี่ยนละเปลี่ยนละเอา
ก้ม ไม่รู้เรื่องเหรอ
ห้ามปลา
ไอ้เหี้ย
ไม่ก็ชอบ
เออ
เหี้ยกูออกไปรีสกอร์ได้เลยสัตว์โคตรเน่าเลย เหี้ย
ยิง
กูว่าแบบมันกว้างนะ
คุณไหนห้ามปลา
ไซโตะมันจะอยู่
ไอ้สัตว์
ห้ามปลา
สุดท้าย กูสัญญากับกูไว้แล้วไซโตะมึงอยู่สุดท้าย
ดิ่งคนไหนครับ
กูยังอยู่สุดท้ายเหมือนกันมันแหละ
เนี่ยมึงอยู่มันอยู่ฐานตัวหนึ่งมึงก็มาเอาดิ
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
อะไร
ต่อไปขอเป็นกับพี่นะ
กูอีกแล้วเหรอ
วิ่งชาย วิ่งชาย100 เมตร
เออพี่เบิร์ดก็ได้พี่เบิร์ดเป็นกับผมนะ
ไอ้ที่เป็นดีกว่าไอ้สัตว์ไอ้เบิร์ด
ได้หมด กูตาม
ต่อไป
เป็นจะไม่ชิบหายแล้วเลย
อ้าวกูเป็นเหรอ
ตามกูตามกูตามคนเนี้ยกูตามคนเนี้ย
ก็ กูเห็นอนาคตข้างหน้าแล้วถ้าเบิร์ดเป็นกูเห็นอนาคตอะไรเฮีย
ไอ้เหี้ยกูเป็น อะไรวะ
อันนั้น
เบิร์ดเป็น
อ้าว
คืออารมณ์ประมาณว่าอนาคตกูดับแล้ว
ที่กูเห็นอนาคตอะไร
สี่เราตายแล้ว
มานี่ไง โอ้ยเย็ดเป็ด
เบิร์ดเป็นอนาคตมืดมัวไอ้เฮีย
สี่เราตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือ3 ขีดด้วย ยศเท่าพี่เลย
ตามบ้าง
สามบ้าง2 ขีดยศเท่าพี่อ่ะ
อยู่บีครับ
ไม่ทำในห้องบีไว้สัส
อยู่บี ตรงเครื่องห้อง
มึงจะบอกมันทำไมล่ะ
อยู่บี อยู่บีใช่ไหมใช่ไหม
อยู่ลาวเหรอลาวเหรออ๋อคนลาวบอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยกระโดดเลย
ใช่ไหม
ไปลาวครับ
เฮ้ยเฮ้ย แต่มีสิทธิ์เว้ยเลือด 21 เลือด 121
ลูกสไปเดอร์แมนเหี้ยลูกสไปเดอร์แมน
Bomb has been planted.
เอาเฮ้ย
กวนตี
ห้ามวาง
แค่มึงไล่ฆ่ากูว่าหนักแล้วนะ
วางระเบิดล่อหมาเลยเหรอวางระเบิดหมาเลยเหรอ
ห้ามวาง
ไล่ฆ่ามึงก็หนักแล้วไอ้เหี้ยจะมาวางขู่มันอีกไอ้สัส กูไม่ไปไหนเหี้ย
โคตรเหี้ย
ไปก็ไปตาย
มันอยู่บีมันยังไม่เปลี่ยนแปลงอยู่บีเหมือนเดิม
บีหาย
ดีเหี้ย ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้โห
เอา
ไอ้สัสมีคุก M7 ได้เลย
บ๊อบเต็มกระโหลกเลย
เดี๋ยวกูซื้อขาวมาไอ้สัตว์เดี๋ยวสนับมาตีแม่
กะเราขาย
เยียนบอมวะ
งเลยบัวขาวไอ้
บัวขาว
อะไรเนี่ย
โอ้
ใคร ใครอ่านเมื่อกี้บ้าง
เกียนบอมว่ะ
อะไรวะเนี่ยไปหน้าอะไรอ่ะไปหน้าวีฟอ่ะ
เขาบอกว่าเกียนบอมว่ะพี่คาริน่าเวส เฮียแล้วไงปิดทางกูหมดเลยกูจะออกทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเน็ตแม่งกล่าวอ่ะ
พี่เบิร์ดจะแข่งเหรอ
กล้าออก
เกือบตกน้ำ
พี่เบิร์ดสายว่ายน้ำแบบนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้างหลังเลย
ใจหายเลยเว้ยโว้ย
เหี้ยแล้วก็
โอ้โหบัฟเต็มหลังเลย
สอง
ก็ว่า
ตอบไอ้เหี้ย
นี่ก็ไซโตยาไซโตยาอยู่แถวนั้นแหละอย่าอยู่แถวนั้นอย่าอยู่แถวนั้น
มาเดี๋ยวเจอกูทหารชีพเนี่ย
โอ้ยโทรมาแล้ว
โอ้ โห
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแม่กูโทรมาแล้วให้ไปขายของ
เบเล่ แม่โทรมาเรียกขายของ
เออสิ
โอ้ยสัตว์
แตกสอง
โอ้บัฟเต็มหลัง
สุดท้ายไซโตะเว้ยจะเอา
เบิดมึงนี่ไปมึงเข้าอื่นก่อนเดี๋ยวกูมึงฆ่าคนสุดท้ายแล้วกัน
ใครจะฆ่าคนสุดท้ายนะ
เบิดมึงฆ่าคนสุดท้ายหน่อยเฮียกูเป็นอะไรจะลอง โอ้โหไม่ต้องถึง
แต่กู
เอ้ยใครก็ได้คุ้ม
ได้ พูดแม่งยืนมองกู
กันกูด้วยเดี๋ยว AFK ก่อน แป๊บหนึ่ง ไม่
เหี้ยแล้วไง
รีบ
เอ้ยเอ้ยนา สือเพ งยังเอาไปพิมพ์ว่า
บทสวดของใครวะเนี่ยไอ้สัตว์บอกกูดิ
บทสวดของซิมบ้าซิมบ้าเคยบอกไว้
เฮ้ยบ้ากูว่ามึงอะบ้า
โอ้ยต้องโทรเรียกไปขายของแล้ว
ไม่ใช่สิบบ้าแล้วไอ้เหี้ยมึงกำลังจะบ้าแล้ว
เดี๋ ยวตาหน้าตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะจบ วิ่งไล่จับ 12
อุ้ยเหี้ย ใครโดนเฉือนไว้แบบข้างหลังกูเลย
งา นสุวรรณ
ใครโดนเฉือนวะ
โอ้
โอ้ยเอียตอน
บัฟเต็ม
เสียงแม่งโคตรหลอนเลยโอ้ เหี้ย
ไซโตะ
ดังคำทำนายเหี้ย
ไซโตะแอบดูไซโตะแอบดิ
โอ้โหเหี้ยฟันไม่เลี้ยงเลยไอ้สัส
โอ้โหเห็นเงาบ้างเลย
พาไปหาใครต่อเร็วนะมันดาวก่อนที่กูจะฆ่ามึง
ก็มึงก็มาหากูก่อนเดี๋ยวกูพาไปมึงอยู่ล่างบีมึงอยู่ห้องล่างบีข้างล่างบี
มึงอยู่ไหน มึงช่วยกูดิ
ข้างล่างมึงข้างล่าง
ไม่ช่วยกูฆ่ามึง
ไซโตะไม่ได้
มันไปทางฐานมึงละไปฐานมึงละ <laughs> กูขายไม่เว้นไอ้สัสกูต้องรอดไอ้เหี้ยกูขายไม่เว้นไอ้สัส
กูเป็นว่ะ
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 ประโยคสั้นๆกูเป็นว่ะ
เป็นนะ เป็นนะ
เหี้ย
อยู่ไหนเร็ว
เอ้ยจะว่าไปครั้งที่12ต้อง
เป็น
มาอยู่ฐาน
เป็นครั้งหนึ่งนี่หว่าโอเค
กูที่เกียจล่าไอ้สัส
กูที่สอง
เดี๋ยวมาเป็นด้วยไหมล่ะ
แล้วแตร
ผมต้องเป็นนิ้วมาฆ่าผมดิ
นั่นน่ะเบิร์ดไม่ใช่
เฮ้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เบิดมาฆ่าไอ้เบิด
มาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหน
โอ้โหแตกแตก
มาดิมามาดิมา
กลางกระบาล
เอาบ่
ยิงได้เป็น
น้อง
เอาบ่
เลย
จ๋าอยู่ไหนจะฆ่าเจอแล้ว
โอ้
โอ้โห เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
สองทีสองทีสองทีไป
กระดาษทิชชู่ไอ้สัส
เหลือ25 เหลือ25
มา ศึกนี้กระดาษทิชชู่
เหลือ 25 ปั๊บเดียวตายแล้ว
ไอ้เบิดไว้
โอ้กูเหลือ104เย็ดแม่ฟันโคตรคมเลย
ถ้ามันไว้เบิดจะได้นะ
โอ้โห
เป็น
เดฟตูนไอ้เหี้ย
พี่เบิร์ดเป็นด้วยกัน พี่เบิร์ดมาเป็นด้วยกัน
โอ้ยกูกับไซโตเป็นว่ะ
เกมต่อไปไซโตเป็นเหรอหรือใครเป็น
พี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ด
เหี้ย
พี่เบิร์ดด้วยพี่เบิร์ดด้วย
กูเป็นไซโต
โอ้
สองคน
โทษมาโทษมา
กูเป็นไอ้พูดออก
เอาคนอื่นเป็นไม่ได้เลยวะ
สองคน
โทษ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 กลับมา
พูดออกเตะแม่งเลยก็ได้ไอ้เหี้ยเกะกะ
เตะใครวะ
โอ้เอางี้เลย
เตะทูดแม่ง
พี่เบิร์ดเป็นแล้วพี่เบิร์ดเล่น M7 ไม่ได้เหรอ
ยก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 
เป็นเล่น M7 ไม่ได้เหรอ
ไอ้ทูดโยกเนี่ยทูด
ทำไมเป็นแล้วต้องเล่นมีดอันเนี้ย กูหลอนมากเลย
ทำไมอ่ะเพิ่มความเร็ว
แม่ง ยังเข็ดกับแจ็คสันไม่เช่าเลย แม่งไล่กูจะกว่าจะได้สัส
ไล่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 จนขุดจนสุดขอบฟ้าไง
วนแมปมาสามรอบ
DL กด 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 เอาไม่กดเหรอ
มึงไม่เปิดช่องให้หมดเลยวะ
เปิดได้ก็บ้าแล้วไอ้บ้า
จุก
หัวกู
มันน่าจะตั้ง
หัวไหน
ไปไหน
ชื่อห้องว่าวิ่งไล่จับนะอะไรเงี้ย
โอ้ยเชี่ยไอ้ด่านนี้อีกแล้ว
shopping center เอ้ยไม่เคยลองเหมือนกัน
ลองจนเบื่อแล้ว
บักบัก
เฮ้ยต้องเป็นสเต็ปไอ้จี
ใครบักกูบักเป็น
เสียงใครวะ
ใครบักกูบักเป็น
บักเว้ยบัก
ใครบักกูบักเป็นอ่ะ
เสียงใครวะ สัตว์เสียงใครวะ
ใครบ้าขอให้มันตาย
อ้าวเหี้ยกูกำลังคิดแผนเลย
ใครบ้าขอให้พ่อมันตาย
กูกำลังคิดแผนกูที่ล้มเลิก
ใครบักกูบักเป็นอ่ะ
กูไม่บัก
เลยไอ้สัตว์
กูไม่บักล้มเลิกแล้วบักอ่ะ
กูว่าเราวิ่งเถอะก่อนที่จะบักไอ้สัตว์เหี้ยมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
ว้ากู
เยอะโอ้ยเยอะไป
มันไล่กูมันไล่กูเอือ
ลายต่อไปก็กูเลยไอ้สัตว์
กูโดนไล่
ไอ้เจ๊
ตายจะไปกูเลยแหละไอ้เหี้ย
กูคงเป็นแล้วล่ะไอ้ห่าดูดิ
โอ้ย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 
ไหนมาดูไอโรบอทไหนดิ
เตี้ย
โอ้โห
สนน้องว่าน้องไม่รอดนะเนี่ยนั่นไง
เหี้ยเอ้ยกูแต่
เตี้ย
2-2แล้ว2-2แล้ว
สภาพกูจะให้ไฟกับมันเลยเนี่ย
โอ้โหเกลียดฉับเลย
โอ้โห เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลย
อ้าวไอ้เหี้ยโตไอ้เหี้ยโต
กูจะฆ่าไซโตะกูจะฆ่าไซโตะ
มาเลย กาโตะไอสัตว์มาของกูไอ้เหี้ย หนาขวดนี้สัตว์หัวแตกไหมหัวแตกเอาอ้าว
ไซโตะกูจะฆ่ามึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
แล้วกูล่ะกูไม่ได้คิวเหรอ สัตว์แม่งเลย
ก็ได้คิวแล้วไม่ใช่เหรอ2-1อ่ะ
โอ้เก่งเลยทีเดียว
โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงกูวิ่งเร็ว
ผมฮีโร่สูง สุด
ฮีโร่กูมาแล้ว
เอ
โอ้โห้
โอ้
ย
ยใครมาใส่
มึงจะไล่แต่กูอย่างเดียวเลยไง
มึงไม่ต้องคิดถึงกูขนาดนั้นก็ได้สัตว์ฮีโร่กูมา
ใส่ตก
มีการบอกกูด้วยเฮีย ไอ้สัตว์ตีมาแล้วเฮีย ตีมาแล้วไอ้สัตว์
หาที่เนียนๆไม่เจอหรือไงวะ
โอ้ยเต็มหลัง
โอ้ ยกระโดดไปหามันแม่งเอ้ย
เลยใส่ตกเลย
ช่วยก่อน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 
เอ
อะไรวะ
อแล้วงื้อแล้วมันงื้อแล้ว
เสียงคือว่าแม่ง เอ้ยเชี่ยไอ้สัตว์หน้ากากเขามามาแต่ไกลเลยมึงหน้ากากกูสัตว์มาแต่ไกลเลยเชี่ยมีดเนี่ยกูโคตรน่าเกลียดเลยสัตว์
ไม่สเลดติดคอสเลดติดคอต้องเข้าใจเราหน่อย ทุกคนกดลบทุกคนกดลบแล้วก็ ทุกคนกดลบเว้ยแล้วก็สังเกตตำแหน่งของผู้เล่นคนอื่นด้วย
เสียงเดียวที่กูได้ยินจากเบิร์ดปึก
สังเกตเพื่อนสังเกตเพื่อนด้วยสังเกตเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมมันตายตรงไหนก็อย่าไปทางนั้น
หลับเลย มันตายข้างหน้ากูจะให้มันไปไหน ไม่ต่อหน้าต่อตาเลย
มันก็ดู ไม่ถ้ามันตายไกลๆก็ดู minimap เอาไง
เปล่าถ้าเราอยู่ถ้ามันอยู่กับเราอะถ้าเราอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย 2-2 แล้วฆ่าเร็วๆไปไหนกันหมด
เอาถ้ามันอยู่กับเรา ก็รีบชิ่งดีวะฮะ
ชิงได้ก็โอเคแล้วพี่เอ้ย
โอ้ยใครมีคนโดนไล่วะหนึ่งคนโดนสองตัวเลย
ไอ้โทษเอาให้ได้ดิ
ทูดทูดทูด
เอาให้ได้เอาตอนนี้ให้ได้
ทูด เออโอ้ยโอ้ยเต็ม
<coughs> พูดอีกตัวตัวเนี้ยไอ้เหี้ยกูแค้นมากตัวเนี้ยกูแค้นมากไอ้สัตว์
หลังเลย
เออ what the fuck เก็บแล้ว
ฐานเกิดพี่ฐานเกิดฐานเกิดพี่อะ
ไอ้เหี้ยใครออนสกายวะ
กูจะไม่ยอมให้ไซโตะฟันกู
พี่เบิร์ดหลังโอยบ้า
เอื้อโอ้
สามสามเลยสาม
เรื่องอะไรสิอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบฟันตูดตายยัง เบิร์ดแม่งนั่งนิ่งมากอะไอ้สัตว์จิตนิ่งมาก แม่งยืนดู
มันฟันนั่งนิ่งมากแม่งฟันไม่ตายเหี้ย
จีอัพ
เหี้ย
น้อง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 สนรอด้วย ต้นสนรอด้วย
ร้องสดด้วย
แต่กูเชื่อแล้วแม่งตบตายอ่ะ
ทางไหน
ไม่ใช่เหมือนคน ไม่ใช่เหมือนคนอย่างมึงครับ พูดเหมือนแบบว่า สาบคนนั้นพูดชื่อคนนั้นปุ๊บสาบคนนั้นตายเหมือนเดธโน้ตอ่ะไม่ใช่นะเว้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์หายเกือบ
กูคือเดทู
เด็ด
แอนเดอร์แฟน
โอ้โห ไอ้เหี้ยสองกองทัพพม่ามันโอ้ยเหี้ยเจสันแม่งเอากูแล้ว มึงใจเย็นก่อนไอ้สัตว์เลือดเหลือ98แล้วกูตายเลย เดี๋ยวมึงใจเย็นขอสักอีกครึ่งวินาทีอะไอ้สัตว์ปล่อยกูไปก่อนไอ้เหี้ย ให้เวลาตรงนี้เถอะไอ้สัตว์ยังไม่ได้ทำต้นหาต้นตีเลยไอ้เหี้ยไม่เอากูแล้ว
ติดเหล็กไอ้สัส
เศษเหล็กโอ้เหี้ยกูเป็นเศษอะไรไม่รู้เนี่ย
เศษขี้
โอ้โห
เศษทองแดงไงเศษทองแดงทองแดงมีค่าน้อยกว่าเหล็กอ่ะ
แดงมันก็ยังพอดีเหี้ยนี่เจ็บขี้เลยเซอ อ้าวยังไงยังไง ครึ่งวินี้กูต้องรอดไอ้สัส
โอ้
โอ้ เพิ่มความหลอนให้กับกูอีก
ฮีโร่ช่วยกูด้วย ฮีโร่ช่วยกูด้วยกูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมฮีโร่
ไม่ต้องถามฮีโร่ไอ้สัสฮีโร่เอาไม่รอดไอ้เหี้ยตอนนี้ เจ็คสันแม่งเอาฮีโร่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไซโตะแม่งบังกู
มึงพาตีนมาชิบหายไอ้สัสไอ้เหี้ย อย่าเฮ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยไปโต๊ะไปโต๊ะอย่าไปโต๊ะ
ไอ้โต๊ะไอ้สัตว์มึง
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
ฆ่าได้แล้ว
หมดเวลาแล้ว ล่ามัน
กากกูบางไอ้เหี้ย
ลาลาลาดิ
ไม่ล่ากลัวพี่เบิร์ดกลัวพี่เบิร์ด
กูเอาไอ้ไซโตะกูแค้นมาก เราจะมาดูฝั่งเจสัน
พี่เบิร์ด
เจสันจะรอดถึงไหน กูแค้นมากเลยเจสันเนี่ยแม่งสัตว์กูไม่เลี้ยงเลย
เจสัน
ดูเจสันโดนมีดคุ้ยตอน
เฮ้ยเฮ้ยบอกไว้ก่อนนะว่ากลางคืน เดี๋ยวว่าคืนนี้อาจจะจัดต่อ แต่จัดแค่สองด่านพอ
มึง
โอ้ยเจสัน
นี่มันพร้อมนี่หว่า
โดนหลังแตกครับจังหวะนี้
นี่เรื่อง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดฮีโร่นะฮีโร่ ฮีโร่คนเดียว
I wanna hero
ไม่ฮีโร่อะไรสัตว์
กูเอาหมดอ่ะ
skill
ไม่ได้
อ้า
ไปเหี้ย
มึงอย่าไปทางนั้น รอด้วยทูตนรกรอด้วย
ฮีโร่เฮียกลัวหมด
ยาตัวเองไปหรอก
พูดขู่กูอย่างนี้เลย แค่มึงไม่ขู่กูหลอนเต็มตีนเลย แล้วพามาทำไมเนี่ยทูตพามาทำไมทูต
ไม่มี
โอ้ โอ้
ใครอ่ะพี่เบิร์ดสวัสดีหลังเข้า สวัสดีโอ้ย
เหี้ย
อย่ามาเยอะ อย่ามานะ
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจสันไอ้สัส
เจสันมาแล้วเฮ้ย
เอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์อยู่ด้วย
เบอร์อะไร
เอ้าหาย
ไอ้กูอยู่ข้างหลังเขาเฉยเลย กูอยู่หลังใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยไวๆไว
เฮ้ยพี่เบิร์ดหลังพี่อ่ะ
โอ้ my god กูโดนเล่นแล้ว กูโดนเล่นแล้ว กูโดนเล่นแล้ว
ตามกูทันจะลองดู
วิ่ง
เออ มีดแม่ง
เป็นไงตามกูไม่ทันไอ้สัตว์เป็น
ลองดูเฮียลองเฮียตาย
จาก
ลองเลยลอง
ก็กลายเป็น
ฮีโร่ทำไมอยู่ร้านหลังเอแดงนะ
จะทำเซียนกับมันนะครับตอนนี้
โอ้ยเหี้ยเขียนตะปาดตามหลังกู
เขียนตะปาดตามหลังกู เนี่ย7 วิแล้วสัตว์7 วิแล้ว
พี่เบิร์ดหน้าพี่
โอ้
ไอ้ละ
ไอ้โตะมึงตายเหี้ยมาแค้นสัตว์แค้นแค้นไอ้เหี้ยแค้นไอ้สัตว์
เอ็กคาลิเบอร์ ใครแค้นไอ้โตนะเอ็กคาลิเบอร์เหรอ
ใช่
ไอ้สัตว์กูแค้นกูแค้นไอ้เหี้ย ฟันกูจังเลยไอ้สัตว์
ว่าพี่ว่าพี่ได้เป็นแน่เลยอะดูท่าแล้ว
อารุณาน้องทำไมเฮ้ย เฮ้ยทำไมพวกเราโดนออกแคนวะ
เฮ้ยทำไมมันบั๊กอะทำไมกูไม่มีแคนอะ
ไม่อะพี่แกแม่งไปละ
ไม่เตะไม่เตะมันบั๊กมันบั๊ก
อ๋อมันบั๊กเหรอ
สลายก็เป็นสลายเมื่อวานสลายก็เป็นสลายบอกกูอยู่
อ๋อ
ใช่
สลาย รอด้วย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  อ้าว
ไอ้เหี้ยไป
โอ้โห
เจสันเว้ยเจสันวิ่งมาเร็ว
ลุงแกตันมาว่ะเอาเรื่อง
ถามหน่อยถามหน่อยว่าทำไมพวกมึงถึงเอากูฮะ กูใส่เสื้อแปลกอยู่คนเดียวเหรอ
คาหมด
กูไอ้ไซโตะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพาคนมาหา
หลัง
พา เจสัน
หลังหลัง
กูว่าสปอร์ตแม่งโดนกูว่าสปอร์ตแม่งโดนแน่นอนไอ้สัตว์นั่นไงเบิร์ดแม่งไล่เลย
สปอร์เดีย
สวัสดีครับ
เอาเหี้ยตกใจแฟงเบดโอ้ยเหี้ย
เจสันวิ่งไล่กูเนี่ยเจสันครับอย่า ทำกูเลย
เหี้ย
เกียร์ตะปาด
เกียร์ตะปาด
40 วิเหี้ยอีก40 วิ40 วิ
กูวิ่งได้อยู่เพื่อน
40 วิเหี้ยอะไรนะกูโดนเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าเจสันแม่งเอาไหวเหี้ยกูว่าเจสันแม่งเล่นกูแน่นอน
กูโดน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เย่ได้ที่แอบละ
ไปทำอะไรห้องจุดวาง ขาสดๆเลยเหี้ย
ต้นคันหลังเนี่ยต้น
10 วิแล้วไอ้เหี้ย10 วิแล้วไอ้เหี้ย
พี่โดดลงดิพี่โดดลง
โอ้โห
โอ้ยนะ
เฮ้ยโลเด
5 4 3
ค่อยแน่
2
โลสังเวียนไอ้สัตว์มึง
มึง โอ้โหไอ้เหี้ยฟังเบสใช่ไหมกูไม่ยอมที่โล
พี่เบิร์ดไอ้เหี้ยโตะมึงอยู่ไหนมึงออกมาสัตว์แค้นมึงมากกูแค้นมึงมาก
โอ้ยเหี้ย
เอาสัตว์งง ตัวนี้ของกูไอ้สัตว์แค้นไอ้เหี้ย
ผมใครมันดี
อ้าวนี่เราฆ่าพี่เบิร์ดใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กกินไตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามีฉายาด้วยไอ้เหี้ย เปิดไปเปิดเพื่อนเบิร์ดมันมามันจะมาแล้วเพื่อนชิบหายแล้วกูล่วง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ถอยหน้าถอยหน้า ESI BL อ่ะถอยหน้า
กูหายแหลกละมา
หายแหลกแล้วมา
BL อ่ะ
โอ้โหหายแหลกแล้วเจสันก็เปลี่ยนทิศทาง
ไอ้เจสันมาเฮ้ย
เจสัน
เจสัน
แบบนี้
อะไร
เจสัน
จะโดด
อีเหี้ยสัน มันใจเย็นก่อน ไอ้เหี้ยสันเหี้ยสันเหี้ยสันกูเหลือ80แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สันกูคุยกับมึงดีๆนะเนี่ยไอ้สัน กูคุยกับมึงดีๆนะไอ้เหี้ยใจเย็นก่อนไอ้เหี้ย
ตามสองคนเลยไอ้เหี้ยตามสองคนเลย
เซโตออกกูจะเอาฮีโร่เซโตออก
ดู
ตามคนเลยยัง
บายบายสัตว์เอื้อ
เอาเหี้ยทิ้งกูคนทิ้งกู
ไหนกูก็เหลือแค่นี้
เอ็กคาลิเบอร์ทิ้งกู มึงไม่ใช่ทูเอ็กคาลิเบอร์นี่หว่า มึงก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวน้องขึ้นไปเอ้ย
น้อยเจสัน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย แม่งกำลังถามอะไรวะข้างหลังมาแล้วพี่ข้างหลังมาแล้ว
หลังพี่ยิน
ตึบไม้
ข้างหลังกูเนี่ยแหละครับ
คือไปข้างหน้าแล้ว
อ้าวกระจายก็เลย
แม่งสามไปเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำไมฟันแรงจังวะ
กูบอกว่าไงเจสัน
ฟังเบสไงมันเป็นฟังเบสไงเฮ้ยเชียวแล้ว6 5 4 3 2 1
ไปฆ่าเลย
ฆ่าแม่ง
ผมรู้ดีว่า
โอ้โหเอากับเจสันเนี่ยพี่คิดผิดแล้วล่ะ
เฮียดวง
บทหลัง
กูไปขายกับมึงแล้วไอ้สัตว์
อ้วตายกูตายแล้วกูก็เป็นแน่นอน
เหี้ยแล้วไงเออพี่ไม่เป็นพี่ฆ่าได้พี่ไม่เป็นแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้โหเชี่ยเจสันมึงเล่นอย่างนี้เลย
กูไปแล้วไอ้สัตว์เอสัตว์วางระเบิดไม่ได้แล้ว
มาระเบิดไม่ได้มันเล่นตัวไปแล้วไอ้เหี้ยลงมาดิเหี้ยสปอร์ตเนียเลย
ปอเนี่ย
มันอยู่ทางที่กระโดดลงไปอันนั้น
ปอเหี้ย
ช่องแคบมันละกา
ช่องแคบ
ช่องแคบมามึงตั้งใจมึงคิดชื่อ
ที่มันจะโดดลงเออะที่มันจะมีทางโดดลงเอ
พี่เราไม่มีที่
ช่องแอร์เขาเรียกว่าช่องแอร์เฮ้ยมันรอดด้วยรอดแล้ว
ช่องแอร์เหรอ
แพ้แล้ว
ลงมาแล้ว
กูเป็นนะเนี่ยกูเป็น
ชนะแล้วจบ
Blue team win.
ที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่ง
ที่สองเว้ย
โอเค
นอนเชิญออกจากแคน
โอเคPB เฮฮาวิ่งไล่จับกับแอปเปิลทองคำครั้งที่ 12 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ โอเค บาย <laughs>